สร้างความประทับใจในหลายเรื่องนะครับให้กับคุณครู นะครับ ฉะนั้นขอให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นม.6 ม.3 พูดแล้วก็มือครับ
นารี Tharnpanya คณะผู้บริหาร ครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน Tharnpanya ที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะเริ่มสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญเรียกมิ่งชิงขวัญ ก็ตามธรรมเนียมใครที่นับถือศาสนาอื่นไม่ใช่ศาสนาพุทธ ก็ขอให้นักเรียนนั่งอยู่ในอาการสงบ นะครับส่วนนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธ เราผมก็ขออนุญาตให้ทุกท่านประนมมือไว้ นะครับ ก่อนอื่นต้องกราบเรียนท่านดร.นารี Tharnpanya เป็นประธานสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม วะตัสสะ ภะ คะวะ กษัตริย์ขัตติยวงศ์เรืองเดชอีกทั้งท้าวไทยเทเวศทั่วทุกทิศาน ขออัญเชิญท่าน จงลงมาชู ช่วยอำนวยใจ เชิญ ใครเสียงดีโหสามรารักครั้งนี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดเถิด สาธุขอให้เข้ามหาวิทยาลัยได้ทุกคน สาธุขอให้มีคนรักคนหลงคนชื่นคนชอบกัลยาณมิตรที่ดีเถิด สาธุขอให้ได้ราคาขนมขึ้นกันทุกวันทุกวัน เสีย รา กราบ พนม เทพไทยทุกทิศบน สวรรค์ ขออัญเชิญท่าน เสด็จ ลงมา เพลงสาธุการ ยังของอันทานโหด้วยอวยพร ชัย
สาธุวันนี้ขอเชิญคณะดนตรีบรรเลงเพลงสาธุการ
สาธุ อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขอเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าซ้ายขอเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าขวาขอเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมป่าขอเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระกาเสด็จมาเป็นดวงใจ นักเรียนโรงเรียน Tharnpanya รวมถึงผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา
มงคลชัยเอ๋ยเป็นมงคลชัยไหว้พระอินทร์พระพรหม พระยมพระกา ศพระกาศไหว้พระที่สวนเดือ บนกายราสิ่งคอน หัวสิ่งคอนไหว้ครูนารายณ์สี่ตอนทันทีเป็นใหญ่เอ๋ยผู้เป็นใหญ่ไหว้ฤาษีโคดมลูกขอพระนมไหว้ทั่ว ฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟ พระฤาษีกไลโกที่รุ่งโรจน์ที่เมตตาปกเกตไหว้คุณครูนักเทศทุกองค์ไป ครูพักนักธรรมนาครูพร่ำครูสอน หัวผู้สอนที่เที่ยวเชิงร้อนนา ได้พาไป ไม่
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมถึงท่านผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียน Tharnpanya แห่งนี้จงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดจากพยันตรายใดๆสัพพะเคราะห์และเสนียดจัญไรจงพินาศไปด้วยนะโมพุทธายะนะมะพุทธะจัพพังสาอีปุริภมาสัพพโย
เมื่อพระรักถึงทรง ว่ารูปร่าง อย่างแม่ดีและดูสวยดีก็น่าพิจารณาทรงดูเอว ช่างทำเอาไว้นะรูปเสือรูปสางรูปกวางรูปทรายมังกรนักไก่นาคก็เกี่ยวพันนะว่าฉันที่สายทุกไม้ทุกนั้นมโนรา ที่ยอดป้ายสีนั้นมีข้าวกับไข่แต่ว่าข้างในนั้นเป็นอาหารหวานข้าว
ก่อนเนาะก่อนที่จะให้ท่านผูกข้อไม้ข้อมือให้เราใกล้เสร็จแล้วลูกอีกนิดเดียวนะจ๊ะ หน้าไหนหน้าไหนท่าน ผู้บริหาร มิได้เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอท่านทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ ที่พวกข้าพเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ทั้งกายวาจาและใจ ขอท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้คุณครูทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทร ให้ลูกศิษย์ สืบต่อไป
ครับ ช่วงนี้พ่อหมอ ท็อปนะครับก็จะเบิกบายสี นะครับเพื่อ เรียกแว่นเวียนเทียนนะครับให้กับ ลูกๆนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในวันปัจฉิมนิเทศในวันนี้